อย่าลืมกดแรงๆ ไลค์ Subscribe และก็กระดิ่งให้ทางช่อง YouTube ของ บิทดอย ด้วยนะครับผม และถ้าชอบสามารถกดปุ่ม Thanks หรือขอบคุณ หรือมาร่วมกวนสมาชิกกับทาง บิทดอย ได้นะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผม ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้กับผมผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม ก็ถ้าเสียงของแอดมันไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าแอดเจ็บคออยู่นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงวันคริสต์มาสเนาะแล้วก็วันสิ้นปีกันแล้วนะครับเผื่อแป๊บๆมันก็จะผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ กันไปแล้วเนาะก็ต้องขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยทำกำไรบนตลาดคริปโตกันได้ดังที่หวังนะครับและเดี๋ยวปีหน้าเราจะได้มาสู้กันต่อเนาะทีนี้หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามสงสัยนะครับผมรวมถึงก็คงจะอยากทราบนะว่าแบบเอ๊ะแอดช่วงวันคริสต์มาสเนี่ยบิทคอยมันชอบเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบช่วงวันสิ้นปีเนี่ยผมแบบอยากฉลองอะไรอย่างนี้เนี่ยก็อยากให้บิทคอยมันเขียวๆเนี่ยคือช่วงสิ้นปีเนี่ยส่วนมากแล้วมันปิดเขียวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นคำถามในใจหลายๆคนนะครับที่อยากจะทราบวันนี้แอดก็เลยจะมาแชร์ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผมด้วยข้อมูลย้อนหลังสักประมาณสิบปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยว่าแบบเออโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยช่วงวันคริสต์มาสกับสิ้นปีเนี่ยบิทคอยมันมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็เปิดด้วยวันคริสต์มาสกันก่อนนะครับการนี้จะเป็น time frame weekly แต่ว่าแอดได้ mark จุดตามแต่ละ time frame daily ตรงตรงวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสกันไว้รับเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ละจุด mark ตรงนี้เลยนะครับก็แบ่งตามสีเลยตามที่มันเห็นนะครับก็สีเขียวแดงเนาะส่วนสีเหลืองก็คือที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกสองวันข้างหน้านี้ในวันข้างหน้านี้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าก็ตามภาพที่เห็นเลยครับคือตอนนี้เนี่ยพอเราดูคร่าวๆเนาะสีแดงสีเขียวเนี่ยเราก็จะเห็นชัดแหละว่าวันคริสต์มาสที่จะถึงในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าตรงนี้เนี่ย มัน มีโอกาสจะปิดสีอะไรมากกว่าถูกไหมครับก็หลักๆเลยคืออันนี้จะเป็นข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ย้อนหลังประมาณเอ่อ สิบถึงสิบเอ็ด ปีโดยประมาณเนาะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันออกมาว่าตัว Bitcoin ในวันคริสต์มาสเนี่ยมีโอกาสสีเขียวเพียงแค่ประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตรงนั้นน่ะก็จะเป็นสีแดงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจตรงนี้หน่อยละกันนะครับผมว่า จะเชื่อหรือไม่ตรงนี้ก็ตามแต่เนาะเพราะว่าเอาจริงๆเน็ตข้อมูลในอดีตเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่แล้วนะครับบางทีปีนี้มันอาจจะออกด้านที่เป็นโอกาสน้อยโดยเฉลี่ยก็ได้เนาะก็อาจจะเขียวก็ได้หรือบางทีอาจจะแดงก็ได้ตรงนี้ก็คงจะยังไม่สามารถให้คำตอบได้จนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็การเหวี่ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้จะรุนแรงอะไรมากมายนะครับแต่จะเห็นว่ามันจะมีแค่บางช่วงเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากเราไปสู่จุด top ของ cycle แล้วอย่างเช่นในปีเอ่อปียี่สิบสามอ่าปีสองพันสิบสามหรือแม้แต่ปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปดอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเออมันก็จะมีบางปีที่มันเหวี่ยงรุนแรงแบบบวกหรือลบเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวภายในวันเดียวนะครับก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่ามันไม่ใช่ว่าแบบจากราคาเปิดไปสู่ราคาปิดอะไรอย่างงี้นะแต่แอดดูจากว่าราคาสูงสุดต่ำสุดที่มีการเหวี่ยงในวันนะครับผมว่าเออสุดท้ายถ้ามันปิดด้วยสีแดงเนาะเราก็จะมองว่ามันเหวี่ยงขึ้นด้านบนก่อนแล้วก็ค่อยตกลงมาด้านล่างก็จะเป็นติดลบไปหรือว่าถ้ามันปิดด้วยสีเขียวในวันคริสต์มาสเราก็จะมองว่ามันเหวี่ยงลงด้านล่างก่อนแล้วค่อยเหวี่ยงขึ้นด้านบน rebound กลับขึ้นไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะแต่ก็ต้องแจ้งก่อนว่าปีที่ผ่านมาอย่างคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยบิทคอยน์ปิดเขียวนะครับผมประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะส่วนสองปีก่อนหน้านั้นอีกก็จะเป็นปิดแดงทั้งสองปีแต่ว่าแบบแทบจะไม่ได้มีการขยับอะไรมากมายครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากครับคริสต์มาสคิดว่าโดยส่วนตัวแอดก็มองว่ามันไม่ได้เป็นข้อมูลที่มีนัยสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าคิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะทราบถึงมันเนาะโอเคอันนี้ก็คือข้อมูลสรุปนะครับผม ในส่วนของวันสิ้นปีนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้อันนี้ก็อาจจะใจชื้นกันเล็กน้อยแล้วถูกไหมครับเพราะว่าหลังเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสีเขียวมันเยอะกว่าสีแดงเนาะก็จะกลับกันกับคริสต์มาสเลยครับก็คือโอกาสที่ Bitcoin จะปิดสีเขียวในวันสิ้นปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็อัตราการเหวี่ยงของราคาเนี่ยมันก็แทบจะเห็นได้ว่ามันก็เหวี่ยงไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีแค่บางปีที่แบบว่าเออมันอาจจะเหวี่ยงเยอะนิดนึงอย่างปีสองพันสิบเจ็ดที่แบบขึ้นไปเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนมากโดยเฉลี่ยแล้วมันอยู่ที่ สอง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แถวเนี้ยนะครับผมมันการเหวี่ยงระหว่างวันเนาะก็จะเหมือนเอ่อกับของวันคริสต์มาสเลยนะครับที่มันก็ไม่ได้มีความผันผวนอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเพราะว่าถ้าสิ้นปีนี้ตอนที่เรากำลังนับเขาดาวเนี่ย Bitcoin มันเหวี่ยงขึ้นสีเขียวเนี่ยทุกคนก็คงจะ happy มากกว่าซึ่งมันก็เป็นภาพของเมื่อตอนเอ่อ เอ่อน่าจะเป็นช่วงปีที่มันทำขึ้น New เอ ที เอช ตอนปี สองพันยี่สิบ ตรงนี้แหละมั้งตอนช่วงสิ้นปีที่แบบว่าหลายๆคนก็เฮกันนะครับผมถ้าแอดจำไม่ผิดนะตอนนั้นเพราะว่ามันก็เขียวให้เราเช่นเดียวกันนะครับผมก็อ่าก็ขอให้ ประสบการณ์ที่เพื่อนๆได้รับในสิ้นปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เพิ่งเข้าตลาดมาใหม่เนี่ยได้รับประสบการณ์ดีๆอย่างนั้นละกันนะครับมันจะได้เป็นของขวัญรับปีใหม่ให้กับเราเนาะก็จะเป็นภาพประมาณนี้ครับก็ลองติดตามมันดูแล้วใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจดูละกันว่าแบบเออสมมติอยากจะเล่นฟิวเจอร์ลุ้นตอนช่วงสิ้นปีเนี่ยเราจะเล่นขาไหนนะครับอย่างวันคริสต์มาสก็โอกาสแดงมากกว่าอย่างวันสิ้นปีก็โอกาสเขียวมากกว่าก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมแล้วก็ เป็นของแถมเล็กน้อยละกันนะครับผมเพื่อที่จะให้ดูแนวโน้มเล็กน้อยละกันว่าในช่วงต้นปีหน้านี้เรามองยังไงบ้างนะครับก็เอาหลักๆก่อนเลยนะสมมุติว่า วันที่หนึ่งมกราเนี่ยเราเปิดปีใหม่กันมาเนาะแท่งเดือนธันวาคมมันปิดไอ้สีแดงๆอย่างเงี้ยเป็นเป็นแท่งเทียนแบบมีไส้ให้มันยาวๆแล้วก็มี body เล็กๆแบบเนี้ยคือหลักๆอ่ะไอ้แท่งเทียนแบบเนี้ยเขาเรียกตามเทคนิคว่ามันเป็น shooting star นะครับผมหรือใครจะมองว่ามันใกล้เคียงกับ doji หรือจะอะไรก็ตามครับคือไม่ว่าจะเป็น doji เป็น shooting star อะไรอย่างเงี้ยมันแปลว่ามีโอกาสค่อนข้างน้อยนะที่เดือนมกราคมกุมภาจนถึงมีนาช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอ่าบิทคอยจะเป็นสีเขียวหรือทำ new เอ ที เอช ได้ใหม่นะครับผมก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนครับว่าต่อให้สิ้นปีมันเขียวจริงแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนมกราคมเนี่ย แนวโน้มตอนนี้จนถึงปลายไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นออกแนวแดงๆมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ฝากเพื่อนๆที่ เล่น future leverage สูงๆเนี่ยต้องระวังกันด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าพอร์ตอาจจะแตกได้เป็นการเขย่าว่าเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่นั่นแหละนะที่เรามองเอาไว้ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนแนวรับปัจจุบันที่เป็นแนวรับสัปดาห์เนี่ยเรามองว่ามันอยู่แถวๆประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นสามพัน ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับผมส่วนแนวต้านแน่นอนก็เป็น high นะครับผมแถวประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เนาะส่วนแนวรับใหญ่นะครับผมที่คิดว่าโอเคเป็น worst case scenario เลยละกันถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี้ยมันจะตกลงมาแรงที่สุดเนี่ย แอดเล็งไว้แถวๆประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นสี่พัน โดยประมาณนะครับผมซึ่งก็คิดว่าถ้ารับไหวสำหรับคนที่ถือ spot ถือยาวถ้าคิดว่ารับไหวต้นทุนเราก็อยู่แถวๆนี้หรือว่าอยู่ต่ำกว่านี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าเราคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าไอ้ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่จุด top ของ cycle ดังนั้นถ้ามันมีการทุบลงมาแรงๆมันจะเป็นแค่การปรับฐานเท่านั้นนะครับเพื่อขึ้นต่อเนาะเพราะว่าเป้าหมายด้านบนของเราเนี่ยยังมองไปอีกไกลแสนสามแสนสี่แสนเจ็ดสองแสนอะไรก็ว่ากันไปตามแต่ละสำนักนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าแนวรับตอนนี้เราก็จะมีอยู่สามจุดเนาะแนวรับสัปดาห์ แปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นสามพัน เนาะแล้วก็แนวรับใหญ่แนวรับ time frame monthly นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน โดยประมาณเนาะก็จะเป็นภาพตามนี้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างมีความเชื่อนะครับจากแรงซื้อที่ลดลงในช่วงสิ้นปีนี้ว่ามีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงมาในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนี้สังเกตจาก เอ็ม เอ ซี ดี Monthly ก็ได้ครับที่แรงซื้อเริ่มอ่อนแรงลงในเดือนนี้แล้วก็เอ่อ อาร์ เอส ไอ Monthly ที่ overbought แล้วก็แบบว่าต้องแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเดือนมกราคมมันเปิดปีใหม่มาแล้วมันปิดสีแดงแบบนี้เนี่ยบน time frame Monthly ของ Bitcoin เนี่ยมันจะมี สิ่งที่เรียกว่า bearish divergence ถูก confirm กับตัว อาร์ เอส ไอ Monthly ด้วยนะครับมันก็จะยิ่งเสริมแรงเสริมโอกาสในการที่จะทุบลงในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคน โชคดีและประสบความสำเร็จนะครับผมและสำหรับวันนี้แอดก็จะขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ